นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วัน เวลา ตัวเลข ดวงดาว หาใช่สิ่งที่ส่งผลต่อฤกษ์ดี มงคลดี ยามดีไม่ หากแต่การประพฤติสุจริตด้วยกาย คือ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ทำร้ายชีวิตผู้อื่น ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม การประพฤติสุจริตด้วยวาจา คือ ไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อ การประพฤติสุจริตด้วยใจ คือ ไม่โลภอยากได้ของผู้อื่น ไม่มีจิตพยาบาทปองร้าย เห็นชอบในธรรม เมื่อเราประพฤติชอบด้วยกาย วาจา ใจ ที่สุจริตในเวลาใด เวลานั้นแหละ ชื่อว่าเป็นฤกษ์ดี มงคลดี ยามดี พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย สัตว์เหล่าใด ประพฤติสุจริตด้วยกาย ประพฤติสุจริตด้วยวาจา ประพฤติสุจริตด้วยใจ ในเวลาเช้า เวลาเช้าก็เป็นเวลาเช้าที่ดีของสัตว์เหล่านั้น สัตว์เหล่าใดประพฤติสุจริตด้วยกาย ประพฤติสุจริตด้วยวาจา ประพฤติสุจริตด้วยใจในเวลาเที่ยง เวลาเที่ยงก็เป็นเวลาเที่ยงที่ดีของสัตว์เหล่านั้น สัตว์เหล่าใดประพฤติสุจริตด้วยกาย ประพฤติสุจริตด้วยวาจา ประพฤติสุจริตด้วยใจในเวลาเย็น เวลาเย็นก็เป็นเวลาเย็นที่ดีของสัตว์เหล่านั้น สัตว์ทั้งหลายประพฤติชอบในเวลาใด เวลานั้นชื่อว่าเป็นฤกษ์ดี มงคลดี สว่างดี รุ่งดี ขณะดี ยามดี และบูชาดี ในพรหมจารีบุคคลทั้งหลาย สาธุ